อ่ะ พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ บ้านสามแยกนะ อำเภอปทุมราชนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 3 ชั่วโมงกว่าๆ นะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้ว ไปดูบรรยากาศที่บ้านลูกค้านะครับ ว่าเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะ ชึบ ส่ำกัน ส่ำกัน บ่ไกล นี่แหละครับ บรรยากาศที่บ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็ทำสัญญาซื้อขายอยู่ จบที่เงินสดนะ ราคาอยู่ 200,000 230,000 เนาะ 235,000 บาทเนาะครับ ครับ พอดีเนาะ มื้อดีพอดี ผมก็ตาม GPS มาพอดีเลย ตาม GPS มาพอดี ผมก็เลยถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ตอนนี้ทำสัญญากันอยู่นะครับ เฮาก็เบิ่งไปทางยูทูบนี่เนาะพี่เนาะ ติดตามทางยูทูบด้วยเนาะ
ครับ อยากแต่ทางยูทูบก็
เอาไปนะ
เบิ่งหลายเทื่อแล้ว ผมเบิ่ง โอ้ย รถเรามีแต่คันละ 200,000 กว่า บ่มีเงินซื้อแล้ว มื้อนั้นพี่อ้ายหาให้
ครับ
แสน คันละแสนสี่สามห้า โอ้ย 5,000
ครับ
ว่าสิไปเอาเจ้าละเอาก่อน ว่าสิไปเบิ่งของมัน ของพ่อใหญ่อยู่อุดร
ครับ
เราว่ามันเบิดหรือจังไดนี่แหละ แต่ก็เลยไปถามพ่อใหญ่สมเบ้ว่าเกินนะ เบิ่งเราหรือรถเรามีแต่คันแพงๆ ไปว่า พูดแต่ว่ามีรถใหม่ ว่าเมียว่าไปนะ เขาสิเอาเบิดก่อนอีกเด้ แต่นี้ไปทันทีเลย 3 โมง 4 โมง บ่ได้ตั้งใจว่าสิไป เพราะเม็ดจังหมด ไปทันทีเลย
ไปทันทีเลย
ถามว่ามันว่าไปว่า มันเหลือคำอยู่พอ มันว่าบ่ไกลเลยเนาะ มีบอกว่าบ่ไกล
บ่ไกลเลยเนาะ บ่ไกล บ่ไกล อำนาจกับพังโคนเลยบ่ไกล
มันว่าไกลหมู่มันมาว่ากันว่า มันว่าไกลเพื่อกัน
บ่ไกล บ่ไกลครับ ไปเห็นก็มักเลยเนาะพี่เนาะ
ไปเบิ่งเจ้ารู้อยู่ ใครว่ารถเราน่ะมีแต่คัน 200,000 กว่า
ครับ 200,000 กว่า
200,000 กว่า
ครับ แสนกว่าก็มีอยู่ ก็บ่หลายปานใด ถ้าแสนกว่าเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ไปแล้ว
ยังว่าพากันว่า ไปนะ ขนาดจะกระสือไปเบิ่งคันนี้
ไปแล้วถืกใจแล้วเนาะ
ใจในมือเดียวทันที
นี่แหละครับ บรรยากาศที่บ้านลูกค้าเด้อ พี่น้องเอ๋ยนะครับ
แพงผู้แพงก็ได้ซื้อตัวมาไกล ผมมาผมด่า